สวัสดีครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตนำเสนอในส่วนของการจัดทำ website เพื่อเข้าไปกระตุ้นทำให้คลินิกนั้นสามารถที่จะเข้าถึงกลุ่มหมายได้อย่างแบบเจาะจงด้วย Google Ads และก็อีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นการเชื่อมโยงกับตัวโซเชียลมีเดียก็คือตัว Facebook ซึ่งปัจจุบันนั้นทางคลินิกมี Facebook อยู่แล้ว แล้วก็มีการทำโฆษณา ตรงนี้ผมจะขออนุญาตแนะนำในส่วนของประสิทธิภาพที่เกิดขึ้นจากตัวโซเชียลมีเดียที่ทำการโยนข้อมูลมายัง website หรือการใช้โซเชียลมีเดียให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ตรงนี้ผมขอยกตัวอย่างในกรณีที่เพจนั้นมีการซื้อผู้ติดตาม แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นคือการทำโฆษณาเราทำบ่อยๆ แต่ว่าทำไมเวลาที่เราโพสต์แล้วไม่เกิดประสิทธิภาพ สังเกตได้จากตรงนี้ฮะ กรณีที่เราทำโฆษณาครับในหน้าของตัว Meta Business Suite หรือข้อมูลเชิงลึก มันจะมีกราฟลักษณะนี้ครับ ถ้าดูบนคอมพิวเตอร์จะสามารถย้อนกลับไปได้จำนวนมากแล้วก็หลาย ๆ เดือน แต่ถ้าดูมือถือจะดูได้เพียงแค่ 28 วันในช่วงเวลานั้นๆนะครับ ทีนี้สิ่งที่มันสำคัญที่สุดคืออะไร กรณีที่เรามีกลุ่มเป้าหมาย ยกตัวอย่างเช่นในเคสนี้ครับ ผมได้เข้าไปทำการปรับแต่งกลุ่มเป้าหมายให้กับนะครับเพจของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง และก็เข้าไปแก้ไขกลุ่มเป้าหมายที่เคยกระโดดออกไปที่ต่างประเทศ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายนั้นมีเอเจนซี่เข้ามาทำให้แล้วยิงโฆษณาผิดพลาดครับ ในอดีตนั้นจะวิ่งไปที่ประเทศลาวเกาหลีญี่ปุ่น อย่างนี้เป็นต้นครับ ในปัจจุบันสามารถที่จะดึงกลับคืนมาที่ประเทศไทย และวิ่งกลับมาที่กลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน เช่นจังหวัดกาฬสินธุ์กรุงเทพมหานคร ขอนแก่นนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ทางมหาวิทยาลัยกำหนดเอาไว้นะครับได้อย่างชัดเจนมากขึ้น สังเกตได้จากอะไรนะครับ สังเกตได้จากในอดีตครับ ผมทำการรื้อข้อมูลต่างๆ ขึ้นมาจากการทำโฆษณานะครับ แล้วมาทำการปรับแก้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง กรณีที่ทำโฆษณาในอดีตนั้นมีการกำหนดกลุ่มเป้าหมายชัดเจนมากๆ คือไปที่ต่างประเทศโดยตรงนะครับ หรือทางเอเจนซี่ไม่ได้ตั้งใจที่ยิงไปโดยตรงนะครับ แต่ว่าด้วยกลุ่มเป้าหมายแบบ Advantage Plus มันสามารถที่จะยิงไปหากลุ่มหมายที่มีความสนใจ หรือปริมาณของผู้ที่ติดตามครับ มันไปเกาะกลุ่มอยู่ที่ไหนมากเกินไป อย่างเช่นตรงนี้ครับ ยิงไปที่ประเทศลาวโดยตรงเลยฮะ เป็นหมื่นครับ ในแต่ละโพสต์นั้นกระโดดไปหากลุ่มเป้าหมายที่อยู่ประเทศลาว อย่างนี้ครับคือกลุ่มเป้าหมายที่เกิดขึ้นจากการซื้อผู้ติดตามบ้างนะครับ หรือเป็นการ fix กลุ่มเป้าหมายที่ผิดนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะเกิดขึ้นจากนะครับการซื้อผู้ติดตามมากกว่านะครับทำให้กลุ่มหมายผิดเพี้ยน ผมจึงทำการปรับแก้แล้วก็แก้ไขให้จนปัจจุบันสามารถที่จะวิ่งมาที่กลุ่มเป้าหมายในจังหวัดกาฬสินธุ์ขอนแก่นในภูมิภาคของประเทศไทยได้ชัดเจน และก็ตรงตามพฤติกรรมของผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์ด้วย ทีนี้นะครับจุดสังเกตที่จะทำให้เราสามารถดูได้ว่ากลุ่มเป้าหมายของเรามีประสิทธิภาพหรือยังโดยจากตรงนี้ฮะ ตรงนี้จะเป็นการเข้าถึงในระยะเวลาตั้งแต่เดือนสิงหาเป็นต้นมาครับ กรณีที่เราทำการเคลียร์กลุ่มเป้าหมายที่เป็นผิดเพี้ยนแล้ว สังเกตได้เลยครับว่าระนาบการเข้าถึงนั้นจะนิ่งเลยนะฮะจะนิ่ง เราจะไม่เอากลุ่มพวกนั้นเข้ามาทำการบอก Meta ว่า AI ของ Meta ก็จะเข้าใจว่าเนี่ยคือกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วนะ ให้ใช้จุดนี้ไปเรื่อยๆ จากนั้นพอเราทำการเคลียร์กลุ่มเป้าหมายชุดเก่าออกได้แล้วนะครับ หรือว่าทำการจำแนกกลุ่มเป้าหมายที่ไม่ถูกต้องออกนะครับ เราก็จะได้กลุ่มเป้าหมายที่ดีขึ้น แล้วเวลาที่เราโพสต์ครับ มันจะนิ่งอย่างนี้แหละฮะ มันก็จะมีลักษณะของกราฟเท่าที่ครับ มันจะไม่นิ่งนะฮะ มันจะมีลักษณะของกราฟที่วิ่งขึ้นวิ่งลงได้อย่างชัดเจนในแต่ละช่วงเวลา โดยสังเกตได้จากข้อความตรงนี้ครับ เป็นออร์แกนิก 76%เป็นออร์แกนิกนี่คือประสบความสำเร็จแล้วนะฮะ สามารถทำให้กลุ่มเป้าหมายที่สนใจนี้เข้าถึงได้ โดยที่ใช้เงินโฆษณาน้อยที่สุด เราจะประหยัดค่าโฆษณาครับ1ครับ2คือเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าลูกค้าต้องการอะไรนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะโพสต์ผลิตภัณฑ์เราก็สามารถที่จะกระตุ้นนะครับหรือเร่งประสิทธิภาพด้วยโฆษณาได้อย่างนี้เป็นต้นเราต้องทำการวางแผนระหว่างออร์แกนิกกับตัวโฆษณา เพื่อ1ครับให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างชัดเจน 2 เพื่อประหยัดทรัพยากรก็คือโฆษณาและก็การจัดทำโพสต์นะครับ จากนั้นครับพอเรามีโพสต์ที่ดีมีเพจที่ดี เราจะใช้งานร่วมกันกับตัว website ซึ่ง website นั้นจะมีคุณสมบัติที่ชัดเจนที่สุดก็คือ website จะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับกลุ่มคนที่กำลังสนใจได้อย่างชัดเจน และเรายังสามารถที่จะทำโฆษณา Google Ads เพื่อที่จะเชื่อมไปยังกลุ่มคนที่ทำการสืบค้น เวลาที่เราทำการสืบค้นอะไรก็ตามนะครับ มันก็จะทำให้คนกลุ่มนั้นนะครับ เห็นโฆษณาของเราเจาะจง และก็ตรงตามบริบท บริบทก็คือโฆษณานั้นนะครับ จะเข้าไปนะครับ แสดงให้กับคนที่มีอุปนิสัยนะครับ อุปนิสัยที่มีความต้องการผลิตภัณฑ์ เช่น ต้องการที่จะฉีดโบท็อกซ์ต้องการที่จะทำการจัดเสริมจมูกต่างๆ เราก็สามารถที่จะดึงคนที่มีศักยภาพนะครับ มารับโฆษณาของ Google Ads ได้นั่นเอง นี่คือจุดสำคัญของตัว website เพราะฉะนั้น website นอกจากสิ่งที่จะมีเพียงเนื้อหารูปภาพแล้ว ในทางบริษัทของเรายังเข้าไปช่วยในการวิเคราะห์ keyword นะครับ วิเคราะห์ keyword ที่เกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ลิงก์ที่ผมจะส่งให้จะเป็นขอบเขตแล้วก็แนวทางปฏิบัตินะครับ แนวทางปฏิบัติที่จะช่วยให้ทางคลินิกได้ทราบว่าเราจะทำอะไรให้บ้าง สิ่งที่เราจะทำให้กับบนตัว website สำคัญที่สุดก็คือการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายที่ตรงกับความต้องการโดยตรง โดยกลุ่มเป้าหมายนั้นนะครับจะมีการสืบค้นเข้ามาบน Google Search นะครับ เช่น ต้องการที่จะฉีดโบท็อกซ์ถ้าอยู่ในพื้นที่รัศมีที่เราควบคุมเอาไว้ เราจะไม่ยิงทั้งประเทศครับ เราจะยิงเพียงแค่พื้นที่ที่มีความเหมาะสม เช่น 40 กิโลเมตร บริเวณรอบจากตัวคลินิก หรือถ้ามันกว้างเกินไปเราบีบเข้ามาจนเราเจอกลุ่มที่ชัดเจน และโอกาสที่จะได้ขายสูงที่สุด คุ้มค่ากับค่าโฆษณาที่สุด อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โดยปกติแล้วขั้นตอนการทำงานนะฮะของทาง website ก็คือเมื่อผู้ติดตามเนี่ยทำการค้นหานะครับ หรือว่าทำการสืบค้นนะครับ ระบบมันจะส่งสัญญาณครับมาทำการเก็บรวบรวมเอาไว้ที่ website นะครับ จากนั้นมันก็จะทำการเรียกนะครับ Google Ads หรือ AI ของ Google Ads เนี่ยครับเข้ามาช่วยในการพิจารณาว่าใครที่มีความเหมาะสม คนไหนที่สืบค้นเกี่ยวกับการเรียนเราก็จะไม่เอา คนไหนที่สืบค้นเกี่ยวกับ ความสนใจเราจะเก็บเอาไว้ หรือใครที่เริ่มมีความต้องการ AI จะทำการเรียนรู้ว่าลักษณะไหนคือความต้องการ ลักษณะไหนคือกำลังสนใจ จากนั้นนะครับ website โดยมีทางบริษัทจะเข้าไปทำการปรับแก้เนื้อหาให้ ปรับแก้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ keyword ที่สอดคล้องจริง ๆ เรียกว่าการทำ SEO โดย website ของเราจะเป็น website ประเภทเว็บบล็อก เว็บบล็อกก็คือเราจะนำเสนอผลิตภัณฑ์ในรูปแบบของบล็อกครับ เป็นก้อน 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 เหมือนกับเป็นโพสต์ที่อยู่บน Meta Facebook ครับ แต่ว่าเนื้อหานั้นจะมีการแจกแจงนะครับ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนตามบริบท เช่นผู้ที่สนใจเข้ามาต้องการที่จะซื้อละ เราก็จะสามารถที่จะนำเสนอเนื้อหาที่เป็นตัวราคาขึ้นมาให้เขาเห็นได้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นครับ มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามบริบทนะครับ ด้วยรูปแบบการจัดสรรทรัพยากรที่เรามี AI จะเป็นตัวนำเสนอให้อีกชั้นหนึ่ง ซึ่งจากที่ทำมานะครับ ผลลัพธ์ที่ออกมานั้นเกิดยอดขายได้อย่างชัดเจนครับ มันเป็นการเจาะจงคนที่กำลังต้องการซื้อโดยตรงครับผม นี่คือส่วนหนึ่งของคุณสมบัติของตัว website หากอย่างไรเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมให้ ยังไงตรงนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ มีรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรสามารถสอบถามได้เลยนะครับ สวัสดีครับ